สวัสดีค่ะ น้ำบักเสื้อผ้ามือสองค่ะลูกค้าค่ะเมื่อเช้าเราสัญญากันไว้นะว่าเมื่อเช้านี้เป็นอะไรนะเสื้อยืดมิกกี้เมาส์ช่วงบ่ายเราก็กลับมากับเสื้อยืดค่ะลูกค้าค่ะแต่ว่าเป็นงานเสื้อยืดทหารนะเป็นงานเสื้อยืดทหารงานเสื้อยืดอาร์มี่นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นลายประมาณไหนบ้างแต่ดูจากนอกกระสอบแล้วตอนนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็นเน้นแนวเรียบๆนะคะเน้นแนวอะไรนะคะ
สกรีนเลย
อ่าเน้นแนวเรียบๆนะคะอาจจะไม่ใช่ลายพรางนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะตัวนี้เป็นเสื้อยืดทหารเป็นน้องใหม่ของเรานะคะเป็นอ่ารีวิวครั้งแรกเลยเห็นไปพร้อมๆกันนะสวัสดีลูกค้าหนึ่งท่านนะคะลูกค้าค่ะสองแล้วสวัสดีลูกค้าทั้งสองท่านจ้ะ
พี่ดูให้
ได้ค่ะพี่ก้อยค่ะลูกค้าทั้งหนึ่งท่านนี่คือหนูเอง
หนูหนึ่ง
หนูหนึ่งสวัสดีลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าค่ะสวัสดีทุกลูกค้าที่กำลังดูอยู่แล้วก็ลูกค้าที่ดูย้อนหลังอยู่ด้วยนะคะตอนนี้ลูกค้าอาจจะนั่งดูตอนสองทุ่มสามทุ่มอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นะคะลูกค้าค่ะมาดูกันเป็นงานเสื้อยืดทหารตัวนี้ค่ะจำนวนร้อยตัวนะลูกค้าค่ะเป็นงานแพ็คร้อยตัวนะคะราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะหนึ่งหมื่นแปด โอ้ยพี่กล้วยค่ะหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะเป็นงานน้องใหม่ของเรานะคะหรือว่าน้อง The World Rack นั่นเองนะจ๊ะขออนุญาตนี่ค่ะลูกค้าค่ะน้อง The World Rack ของเรานั่นเองขออนุญาตให้ดูป้ายนะคะแบบนี้เลยเขียวๆแบบนี้จ้ะลูกค้าค่ะหนึ่งร้อยตัวนะคะหนึ่งร้อยตัวน้องใหม่ของเราเป็นงานเสื้อยืดอาร์มี่เสื้อยืดทหารนะคะลูกค้าค่ะส่วนใหญ่จะน่าจะเป็นแบบว่าสกรีนคำว่าอาร์มี่นะคะลูกค้าแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะเป็นอันนี้เราไม่ได้การันตีนะว่าจะเป็นของกองทัพแท้หรือไม่แท้หรือจะเป็นงานแฟชั่นนะคะลูกค้าอันนี้เราไม่ได้การันตีนะเดี๋ยวลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสกรีนอาร์มี่แบบนี้นะคะสวยๆค่ะพี่ก้อยดูเปอร์เซ็นต์ผ้าให้หน่อยได้ไหมมีเปอร์เซ็นต์ผ้าแบบผ้าห้าทรงห้าสิบอะไรแบบนี้หรือเปล่าเป็นแบบนี้จ้ะลูกค้าค่ะอุ้ยอันนี้ Air Force ก็เครื่องบินเนาะทหารอากาศไหมประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะ Air Force ตัวนี้สวยอะสวยเลยเอาไปปึ้งนึงเลยค่ะพี่ก้อยค่ะไปปึ้งนึงเลยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาทีหลังก็ได้ไม่ให้ด้วยนะคะเอาไปเลย <laughs> อ่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันประมาณนี้สกรีนอาร์มี่แบบนี้ให้ดูป้ายนิดนึงค่ะ อันนี้อาจจะเน้นกลุ่มคนที่เล่นนิดนึงนะคะ อาจจะเน้นกลุ่มคนที่เล่นนิดนึงนะสำหรับงานตัวนี้
อันนี้หาอะไรนะคะ
อ่า พวกเปอร์เซ็นต์ผ้าอะไรพวกนี้ค่ะพี่ก้อยค่ะ เปอร์เซ็นต์ผ้าหรือว่าจะเป็นป้ายนี่ก็ได้ป้ายกองทงกองทัพอะที่เป็นแบบว่าเป็นแท็กอะไรอย่างเงี้ยของเขาอะ
บางตัวเขาเขียนมีแบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีวินเทจด้วยใช่ไหมมีเขียนวินเทจด้วย
อย่างตัวเนี้ยมีเขียนว่า
อ่า มีเขียนว่าวินเทจด้วยนะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะ เป็นของ Air Force นะคะลูกค้าค่ะ Air Force นะคะ ก็คือน่าจะเป็นทหารอากาศประมาณนี้นะคะอ่ะ ยู เอส Army ค่ะลูกค้าค่ะ ยู เอส Army นะคะ เสื้อยืด Army ค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสกรีน Army ค่ะ มาอีกแล้ว Air Force Air Force Air Force อ่ะ แบบนี้ค่ะลูกค้า ส่วนใหญ่จากที่ดู
สิบ
ขาว เอ้ยไม่ใช่ เทา ดำ เหลือง ขอ ขอข้อมูลนิดนึงได้ไหม ใครก็ได้ ขอข้อมูลนิดนึงได้ไหม ช่วย ช่วย ช่วยไอ้นี่ให้หนูนิดนึง หาใน Google ให้หนูนิดนึงประมาณนี้
ราคาใช่ไหม
มาอาหาแบบข้อมูลนิดนึงค่ะ ว่าเป็นเสื้อประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าค่ะ เลียวมาก อ่า น่าจะเป็น original ด้วยเนาะ Made in ยู เอส เอ นะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นภาพโคลีร้อยนะคะลูกค้าค่ะ เป็นเขียนว่า Navy นะคะลูกค้าค่ะ Army นะคะ
ถามเพื่อนเจ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะคะ ลูกค้าสอบถามหน่อยค่ะ ตอนนี้มีผ้ากันเปื้อนเด็ก ศูนย์ห้าห้า เจ มีนะคะ ลูกค้าค่ะ มีของพร้อมส่งเลย ลูกค้าค่ะ ศูนย์ห้าห้า เจ มีสินค้าพร้อมส่งเลยนะคะ อ่า ยี่สิบห้า กิโล ราคา หกพันห้าร้อย บาทจ้ะ ลูกค้าค่ะ มีของพร้อมส่งเลย ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ โอ้ย ตัวเดียวกันเลยเนาะแพรเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็น เอ่อ เสื้อยืดกองทัพ อ่า เสื้อยืดกองทัพทหารอากาศนะคะ ลูกค้าค่ะ ก็ขายอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย ตัวไหนจ๊ะ ถ้าเป็นทหารอาร์มี่ตัวนี้เสื้อยืดทหารตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทจำนวนร้อยตัวค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทจำนวนร้อยตัวค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครชอบกระสอบรีวิว รับกระสอบรีวิวค่ะ ใครชอบกระสอบใหม่จ้ะ ลูกค้า รับเป็นกระสอบใหม่ค่ะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นของของกองทัพเนาะ ถ้าจากที่ที่แพรเปิด Google ให้ดูเมื่อกี้น่าจะเป็นของกองทัพนะคะ ลูกค้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ น่าจะมีเป็นของกองทัพอากาศนะคะ ลูกค้าค่ะ ประมาณนี้นะ อุ้ยเท่เนาะ เนาะ เขียนว่านาวีนะคะ ลูกค้าค่ะ ดูค่ะ
มีหลายตัว
เป็นแบบนี้ อาร์มี่ เหมือนกัน เหมือนกันนะคะ ลูกค้าค่ะ เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นของแท้ด้วยนี่เนาะ ลูกค้าค่ะ ขออนุญาต ขออนุญาตให้ดูแท็กนิดนึงค่ะ ให้ลูกค้าดูแท็กนิดนึง นี่ก็ Air Force ค่ะ ทหารอากาศเหมือนกันค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ก็ Air Force เหมือนกัน ทหารอากาศค่ะ
แท็กเขาก็มา
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับงานเสื้อยืดทหาร ใครที่หางานลายพงลายพรางนะคะลูกค้าค่ะอาจจะไม่ใช่นะ ตัวนี้นะคะน่าจะเป็นแบบว่าเสื้อยืดสำหรับทหารทางสหรัฐอเมริกานะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็เขียนว่า Navy ค่ะ Navy นี่ทหารอะไร
เรือ
ทหารเรือเนาะทหารเรือ แสดงว่ามีทั้งแบบอากาศแล้วก็เรือนะคะ ทหารบกเขียนว่าอะไรจ๊ะ
อามี
Army ทหารบก อ๋อ ถ้า Army ก็จะเป็นทหารบกแบบนี้ ถ้าเป็น Air Force ก็จะเป็นทหารอากาศเนาะ ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะ Navy ก็จะเป็นทหารเรือนะคะโอ้ยมีหมดเลยนะ คะๆมาเลยนะคะ แต่ว่าจะอยู่แค่ประมาณนี้นะคะลูกค้าแค่แค่ประมาณสามลายประมาณนี้นะคะ ใครที่มีกลุ่มลูกค้าเล่นนะ ลูกค้าจะ แต่ว่าเท่เนาะ เท่เนาะ เป็นเสื้อแบบว่าของอเมริกา เท่เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครเล่นงานประมาณนี้เอาไปได้เลยนะจ๊ะลูกค้าค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณสามลายนี้นะคะ
ที่แขนใช่ไหม
ที่ Air Force เหมือนกัน เมื่อกี้เผลอติดไว้เมื่อกี้ อ่ะ Army ค่ะลูกค้าค่ะ Army Army นะคะอ่ะสวยๆค่ะ แบบนี้นะคะ ผ้าค่อนข้างดีค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นเกรด A นะคะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอ ตัวนี้เป็น Made in ยู เอส เอ จ้ะ Made in ยู เอส เอ มีประมาณสามลายเด้อ มีประมาณสามลายนะคะ ลูกค้าค่ะ ประมาณนี้ มีอยู่สีเทา สีดำ แล้วก็สีเหลืองนะคะ ก็จะเป็น Army นะคะ เป็น Air Force นะคะ แล้วก็เป็น Navy นะคะ ลูกค้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Air Force ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น Army อ่า Army ค่ะ ลูกค้า อยาก อยากเห็นป้ายแท็กนะคะ ข้างในตัวนี้นะคะ เรื่อง Made in นะลูกค้าค่ะ เราไม่ได้ระบุนะคะ แต่จากที่ดูๆส่วนใหญ่จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะคะ จะเป็น Made in ยู เอส เอ ซะส่วนใหญ่ เนื้อผ้าดีมากเลยอะจับเนื้อผ้าดีดีค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ Army สวยๆแบบนี้ค่ะ ใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย ลวดลายจะมีอยู่แค่นี้นะ ลูกค้าค่ะ จะมีอยู่แค่ประมาณสามลายนี้นะ เฉพาะกลุ่มนิดนึง ใครเล่นประมาณนี้นะ เอาไปได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครเล่นประมาณนี้นะคะ มีอยู่แค่ประมาณสามลาย สี่ลายประมาณนี้นะคะ เป็น Army เป็น Navy แล้วก็เป็น Air Force นะคะ Air Force ค่ะ ทหารของแท้ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกค่ะ ลูกค้าค่ะ ดูค่ะ สวยๆ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกค่ะ เฮ้ย โอ้ย พอแล้ว <laughs> มันจะไปแบกอย่างอื่นแทนนะคะ
ลูกค้าถามมาราคาเท่าไหร่กี่ตัวคะ
ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลูกค้าค่ะ จำนวนร้อยตัวนะคะ จำนวนร้อยตัว ราคาต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อยืดนะ มีอยู่สามทหาร เรือทหารอากาศ ทหารอะไรกันหนึ่งนะทหารบกอ่าจะเป็น Army เป็น Navy นะคะ แล้วก็เป็น Air Force นะคะลูกค้าค่ะมีอยู่สามรายการนี้นะคะลูกค้าส่วนสีก็จะเป็นถ้าจะเป็นทหาร Army ก็จะเป็นสีดำเนาะสีดำนะคะ ถ้าเป็นทหารอากาศก็จะเป็นสีเทานะคะ
เทาอ่อน
เทาอ่อนใช่ไหมคะ ถ้าเทาเข้มนี้อะไร Army เหมือนกัน เทาเข้มจะเป็น Army เหมือนกัน ส่วนสีเหลืองจะเป็น
ๆนา
Navy อ่า จะเป็น Navy นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ลูกค้าโอ้อันนี้มีมีมีเป็นแบบแปลกๆแหวกแนวมาหนึ่งตัว
สองละ
สองแล้วใช่ไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะลูกค้า เน้นย้ำอีกรอบ ใครชอบเสื้อยืดแบบนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ ซี เอฟ ได้นะคะ ได้ตามรีวิวครบทุกตัวจ้ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ หยิบไปตัวสองตัวไม่มีแน่นอน สวัสดีลูกค้าทั้ง สิบสี่ ท่านนะคะ ลูกค้าค่ะ ใครที่เล่นงานประมาณนี้นะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เป็นเสื้อยืดทหารนะคะ สามทหารนะคะ ลูกค้าค่ะ Army Navy แล้วก็ Air Force นะคะ ส่วนใหญ่ก็ Made in ยู เอส เอ นะคะ ลูกค้า คือบางทีบางทีลูกค้าอาจจะไปคัดแยกจากกระสอบอื่น แต่กระสอบนี้ไม่ต้องเลยค่ะ ได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ ยู เอส เอ Made in ยู เอส เอ นะคะลูกค้าค่ะ เราจัดมาให้แล้วนะคะ อยู่ในกระสอบนี้กระสอบเดียวเลยค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะพี่กล้วย เอานี้ก้อนได้ไหมคะพี่กล้วยค่ะ อันนี้ลูกค้าค่ะไม่ได้เอาไปทางไหนนะ เอาไปให้เอาไว้ให้พี่กล้วยเรียงผ้าให้เฉยนะคะ เอาให้เรียงผ้าให้เฉยนะคะ อ่ะ สวยๆจ้ะ ตัวนี้ก็เป็น Army ค่ะ Army ก็จะเป็นสีดำ สีเทาเข้มนะคะ Army นะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ เรื่องไซส์คะมาเลยค่ะ เอส เอ็ม แอล ค่ะคะมาเลย หรือจะเป็นแบบนี้ค่ะ Navy ค่ะ แบบนี้ค่ะ Air Force ค่ะลูกค้า Army ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคอกลมทั้งหมดนะคะลูกค้าคอกลมนะคะ Army ค่ะ Army ค่ะ นี้เลยนะคะ ใครสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะ เราไม่ได้มีแต่เสื้อยืดทหารนะ หลากหลายรายการ เมื่อเช้าก็รีวิวเป็นเสื้อมิกกี้เมาส์นะคะ ของผู้หญิงนะคะลูกค้า หรือเราจะมีเป็นใครอยากได้ฮาเล่ก็มีฮาเล่เป็นของผู้หญิงนะคะลูกค้าค่ะ หรือว่าจะเป็นฮาร์ดล็อกนะคะ จะเป็นนัสคานะคะ หรือจะเป็นงานกราฟิกนะคะ สกรีนเยอะๆก็มีนะคะ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ งานเสื้อยืดกราฟิกผู้หญิงเราก็มีนะลูกค้าค่ะ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ อ่าเลิศเลิศ Army ค่ะ อันนี้เราหยิบให้ลูกค้าดูกันทุกตัวเลย ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ได้ครบทุกตัวแน่นอนสำหรับใครที่รับกระสอบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะของเราเป็นระบบบริษัทนะคะสำหรับงานเสื้อยืดทหารของเรานะคะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะจำนวน หนึ่งร้อย ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เน้นย้ำอีกรอบนะคะ ลูกค้าขาเฉพาะกลุ่มนะ ใครที่เล่นอยู่แล้ว ใครที่ขายอยู่แล้วจะรู้เลยนะคะ ราคาค่อนข้างดีนะ เมื่อกี้แอบอ่าแอบเห็นใน Google นิดนึงนะคะ ราคาค่อนข้างดีอย่างอย่างนั้นก็สามสี่ร้อยห้าร้อยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะอ่ะสวยๆเลยค่ะ ดูค่ะ Navy ค่ะ Arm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 y ถ้าเป็นสีเทาเข้มเขาจะเป็นข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะ จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ Army นะคะ Air Force ค่ะ ข้างหลังจะเป็นข้างหลัง Air Force สวยมากเลย อยากได้เนาะ อยากใส่แบบเนี้ย เท่เนาะ อยากใส่อ่ะ สวยอ่ะ เท่อ่ะ ต้องมีแฟนเป็นทหาร ทหารก็ยากแล้ว มีแฟนยากกว่า Army ค่ะ ลูกค้าค่ะ เราเป็นเองได้ไหม Army ค่ะ ลูกค้าค่ะ ข้างหลังแบบนี้นะคะอ่ะ Army จ้ะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้สำหรับงานสีเทานะคะ ถ้าสำหรับงานสีดำก็จะเป็น Army เรียบๆแบบนี้นะคะ โอ้สวยเลยอะผ้าดีดีค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครที่อยากลองมาจับผ้าก็มาจับได้นะ ที่บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะ ตัวนี้มีมีแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นสีดำแต่ไม่มั่นใจว่ามีทุกตัวหรือเปล่า อ่ะ สวยๆ แทบทุกตัวเนาะ แทบทุกตัวนะคะ บางตัวอาจจะไม่มีนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วแต่ตัวด้วยนะคะ อ่ะ สวยๆค่ะ ถ้าเป็นสีเทาอ่อนก็จะเป็น Air Force แบบนี้ ไซส์ S ไซส์ M ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ มาเลย เท่อะ Air Force เท่มากเลยอะ สวยค่ะ Army ค่ะ ลูกค้าค่ะ Army ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็รีวิวทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ทุกตัวเลยที่น้ำหยิบขึ้นมานะ อย่างที่น้ำบอกมีประมาณสี่ สี่แบบเนาะ ก็จะเป็น Army สีดำ Army สีเทาเข้ม แล้วก็จะเป็น Air Force สีเทาอ่อน แล้วก็จะเป็นสีเหลืองก็จะเป็น Navy นะคะ ลูกค้าค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้ รับกระสอบนี้ได้ รับกระสอบใหม่ดีค่ะ ลูกค้าค่ะ ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ต่อตัวนะคะ เป็นงานน้องใหม่นะคะ ยกให้เลยสำหรับใครที่อยากได้งานแรงๆ ใครที่อยากได้งาน rare item นะคะ ลูกค้าค่ะ ยกให้เลยสำหรับตู้นี้นะคะ น้อง The World Lack ของเรานั่นเองฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับตู้นี้นะคะ The World Lack นะคะ ฝากงานตู้นี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลย หก เบอร์ที่อยู่หน้า เว็บไซต์หน้าเพจนะคะ สามารถโทรได้ทุกเบอร์นะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ